ครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้นะครับนะเราจะเรียนในเนื้อหาของม สอง เทอมที่หนึ่งนะครับในเรื่องของอาสารละลายนะครับ สารละลายเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับ สารละลายก็คือนะครับสารที่ได้จากการรวมตัวของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป รวมตัวเป็นเนื้อเดียวโดยไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของสารละลายนะครับคือสารที่ได้จากการรวมตัวของสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวนะฮะ <coughs> โดยไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ เดี๋ยวจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าดูนะครับ นี่คือทดลองนะครับนะ คราวนี้มาดูองค์ประกอบของสารละลายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ องค์ประกอบของสารละลายเนี่ยนะฮะ <coughs> มีอะไรบ้างที่เราจะต้องเอ่อศึกษานะครับนะ องค์ประกอบของสารละลายนะครับนักเรียนครับจะมีอยู่สองชนิดนะครับ ก็คือนะฮะชนิดหนึ่งคือตัวทำละลายนะครับ ตัวทำละลายก็คือ โซเวนนะครับคือ ตัวทำคืออะไรครับสารที่มีลักษณะเหมือนสารละลาย หรือสารที่มีปริมาณมากในสารละลายนั้นนะครับนี่คือตัวทำละลาย ลักษณะอันที่สองก็คือตัวถูกละลายนะครับหมายถึงสารที่มีสถานะต่างจากสารละลายหรือมีปริมาณน้อยกว่าในสารละลายนั้นนะครับ เดี๋ยวครูขอสรุปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เขียน short note เข้าไปนะฮะ ถ้าสารละลายในกรณีอย่างนี้นะครับมีตัวทำละลายกับตัวถูกละลายนะครับไอ้ตัวละลายเนี่ยนะครับไปเจอบางตำราเนี่ยนะฮะตัวละลาย พอเราไปเจอบางตำราเขาเรียกว่าตัวถูกละลายนะครับตัวละลายตัวเนี้ยนะฮะอาจจะเป็นตัวถูกละลายนะครับ เดี๋ยวนะกลับก่อน นะตัวตัวละลายตัวเนี้ยนะครับบางทีก็เรียกว่าตัวถูกละลายนะครับนะ เดี๋ยวไม่พอดี นะตัวละลายตัวเนี้ยเดี๋ยวเรียกว่าตัวถูกละลายนะครับ ตัวถูกละลายก็ได้นะครับ ใหญ่ไปนะฮะ เรียกว่าตัวถูกละลาย คราวนี้นะครับสารที่มีปริมาณมากกว่าเนี่ยนะฮะจะเป็นตัว ทำนะครับส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่านั้นจะเป็นตัวถูกละลายถามว่าเสมอไปไหม นะครับ ไม่เสมอไปนะครับไม่เสมอไปเดี๋ยวคุณจะเพิ่มตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะว่าไม่เสมอตรงไหนนะครับนะ เดี๋ยวจะ เพิ่มตรงนี้ให้นะครับ สารละลายเนี่ยนะฮะจะ เมื่อกี้นี้สรุปก็คือมีตัวทำตัวถูกนะครับตัวทำละลายนะครับ นะตัวทำละลาย กับตัว ถูกละลายนะครับ กับตัวถูกละลาย ตัวถูกละลายบางทีเราเรียกว่าตัวละลายนะครับ นะ มันจะแบ่งออกได้อย่างนี้นะครับหนึ่ง ถ้า สาร มีสถานะ ถ้าสารมีสถานะเดียวกันก็หมายความว่าแข็งก็แข็งเหมือนกัน ของเหลวก็ของเหลวเหมือนกันหรือก๊าซก๊าซเหมือนกันนะถ้าสารมีสถานะเดียวกันนะครับ สารที่มีจำนวน มากกว่า จะเป็น ตัวทำละลายนะครับ อ่ามันจะแบ่งแยกอย่างนี้นะครับก็คือถ้ามีสถานะเดียวกันเนี่ยนะครับตัวที่มากกว่าจะเป็นตัวทำละลายนะครับ ส่วนตัวที่น้อยกว่าเป็นไงลูก ส่วนตัวที่มี น้อยกว่า เป็นตัวนะครับ ถูกละลายนะครับ เน้นนะครับตรงนี้ก็คือสารที่มีสถานะเดียวกันนะครับ ตัวที่มีจำนวนมากกว่าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวทำละลาย มีมากเขาเป็นตัวทำเนาะส่วนสารที่มีจำนวนน้อยกว่าจะเป็นตัวถูกละลายนะครับ อันที่สองครับ นะอันที่สองก็คือ ถ้าสาร มี อ่าถ้าสารต่างสถานะกันนะครับ นะกัน นะครับถ้าสารต่างสถานะกัน ของเหลว นะฮะจะเป็น ตัวทำละลายนะครับ ของเหลวจะเป็นตัวทำละลายและ ของแข็ง นะฮะ จะเป็นตัวถูกละลายนะครับ เช่นน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนะ ถึงแม้ว่าน้ำตาลเป็นของแข็งจะมีปริมาณที่มากกว่าเนี่ยยังไงมันก็เป็นตัวถูกละลายนะครับนะเพราะฉะนั้นครูก็ให้คอนเซ็ปต์ไว้สองอันนะฮะถ้าสารมีฐานะเดียวกันตัวที่มากกว่าเป็นตัวทำ แต่ถ้าสารมีสถานะต่างกันนะครับเช่นของเหลวนะครับ กับของแข็งนะครับของเหลวก็จะเป็นตัวทำละลายนะครับ ส่วนของแข็งยังไงก็ต้องเป็นตัวถูกละลายในกรณีของน้ำเชื่อมนะครับน้ำจะมีน้อยกว่าก็ตามนะครับนะ ก็ให้นักเรียนตรงนี้จดบันทึกไปนะครับจดเรียงลำดับตามที่ครูอัดคลิปไว้นี่แหละนะฮะ อ่าโอเคเรามาต่อกันตรงนี้นะครับนะเรามาต่อตรงนี้ อันต่อไปครับ การพิจารณาว่าสารใดเป็นตัวทำละลายนะครับ การพิจารณาว่าสารใดเป็นตัวทำละลาย นะฮะหรือสารใดเป็นตัวถูกละลายนะครับ อันที่หนึ่งครับเมื่อนำ เมื่อตัวทำละลายและตัวถูกละลายมีสถานะต่างกันโอเคเนี้ยนะครับเป็นการย้อนเมื่อกี้นี้นะครับ สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลาย สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายจะเป็นตัวทำละลาย สารที่มีสถานะ ต่างจากสารละลายคือตัวถูกละลายนะครับ อ่าอย่างเช่นน้ำเชื่อมเมื่อสักครู่นะครับ นะอันนี้ก็เป็นการ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะครับเช่นน้ำเชื่อมเนี่ยนะครับ สารที่มีสถานะเดียวกับสารละลายสารละลายตัวเนี้ยน้ำเชื่อมก็เป็นของเหลวเนาะ ของเหลวเนี่ยนะครับ ก็จะมีน้ำ นะครับกับน้ำตาลเนาะนะครับของเหลวเนี่ยจะมีน้ำนี่มีสถานะเดียวกับน้ำเชื่อมเพราะฉะนั้นน้ำก็เป็นตัวทำละลายโอเคถูกต้องนะครับส่วนสารที่มีสถานะต่างจากสารละลายสารละลายน้ำเชื่อมจะเป็นของอ่า ของเหลวใช่ไหม นะครับแต่ว่าน้ำตาลเราเป็นของแข็งเนี่ยจะเป็นตัวถูกละลายนะครับหรือเหมือนกับที่ครู สอนไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ นี่คือหลักที่หนึ่งนะครับสถานะต่างกันเนาะ เรามาดูว่าต่างกันยังไงนะฮะ เรามาดูซิว่าน้ำเกลือนะครับน้ำเกลือก็คือน้ำ บวกเกลือนะครับ น้ำเกลือคือน้ำบวกเกลือนะครับน้ำเป็นของเหลวครับ นะฮะน้ำเป็นของเหลว นะครับ เพราะของเหลวต้องเป็นตัวทำละลายเพราะว่าน้ำเกลือเป็นของเหลวเหมือนกันนะครับนะเกลือมีลักษณะของแข็งเพราะเกลือก็เป็นตัวถูกละลายนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับเป็นตัวอย่างผสมนะครับจะเห็นได้ทราบว่าน้ำเกลือของเราเนี่ยนะฮะมีสถานะเป็นของและโลกของเหลวเนาะ น้ำเกลือมีสถานะเป็นของเหลวเพราะฉะนั้น เหลว นะครับ เรามาดูน้ำเกลือเกิดระหว่างน้ำกับเกลือ สารที่เป็น สารเดียวกันก็คืออะไรครับ ก็คือน้ำเนาะจะเหมือนกับน้ำเกลือนะครับก็เป็นตัวทำละลายไปนะครับ ส่วนเกลือก็จะเป็นตัวถูกละลายนะครับ อันที่สองครับการพิจารณาว่า ตัวไหนเป็นตัวทำตัวไหนเป็นตัวถูกละลาย นะครับในเมื่อสารละลายเนี่ยนะฮะ มันมีสถานะเดียวกันเน้นสถานะเดียวกันนะครับ ถ้าสถานะเดียวกันก็คือของแข็งของแข็งเหลวกับเหลวหรือว่าแก๊สแก๊สเนี่ยนะครับ สารที่มีปริมาณมากกว่า จะเป็นตัวทำละลายเสมอ ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะเป็นตัว ถูกละลายเสมอนะครับเช่น เช่นบอกว่าแก๊สหุงต้มนะมีบิวเทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก๊สหุงต้มมีบิวเทนมีโพรเพนเจ็ดสิบนะครับ เห็นว่า บิวเทนก็มีสถานะเป็นแก๊ส โพรเพนก็เป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นไอ้ตัวไหนที่มากกว่านะฮะตัวนั้นก็เป็นตัวทำละลายนะครับนะตัวที่มากกว่าเป็นตัวทำละลายเพราะฉะนั้นโพรเพนนี่มากกว่าโพรเพนก็เป็นตัวทำละลาย ส่วนบิวเทนสถานะเดียวกันเนาะ นะครับ ก็จะเป็นตัวถูกละลายเพราะมีปริมาณที่น้อยกว่านะฮะ นักเรียนเวลาจะลอกลงสมุดนักเรียนก็ต้อง stop นะ stop แล้วก็จดลงไปแล้วก็ส่งครูด้วยนะครับ นะส่งครูด้วย อ่าเรามาดูเกร็ดความรู้นะครับ เกร็ดความรู้ เป็นการกลั่นภายใต้ภาวะความดัน การแยกของเหลวที่ผสมมีจุดเดือดใกล้เคียงกันออกจากกันนะครับอ่า การกลั่นนี้ อ่าเราแป๊บหนึ่งนะคุณมีธุระอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเอา
อ่านักเรียนต่อเลยนะครับ อ่าเป็นการกลั่นตามระดับส่วนนะครับนะ ก็จะใช้ความดันและก็อุณหภูมินะครับเป็นตัวกลั่นนะครับนะ เรามาดูว่า นะครับกลั่นเป็นอย่างไรนะครับนะอุณหภูมิก็ต่างกันไปครับ อของอสารที่ ถูกได้อันดับแรกนะครับที่การกลั่นเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งช่วงของอุณหภูมินะครับ อ่าเรามาดูทีละตัวนะฮะอันนี้เดี๋ยวนักเรียนจดไว้ด้วยนะครับนะแต่แต่ไม่ต้องจำนะมากมายนะลูกนะ เรามาดูว่าเชื้อเพลิงนะครับนะถ้าต่ำกว่า ศูนย์องศาเซลเซียส อีพวกนี้ก็จะเป็นพวกแก๊สนะครับเป็นก๊าซหุงต้มนะครับ ถ้าอุณหภูมิอยู่ระหว่าง เซลเซียสนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเป็นพวกน้ำมันสำหรับรถยนต์นะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกน้ำมันเบนซินนะครับ อันต่อไปครับ ถ้าอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะเป็นพวกเนปชานะครับ อีพวกนี้คือสารเคมีแล้วก็พวกพลาสติกนะครับนะ ถ้าอุณหภูมิอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบนะครับอุณหภูมิเพิ่มมาหน่อยนักเรียนก็ได้แล้วลูกน้ำมันก๊าซนะครับ เพราะน้ำมันก๊าซก็คือหรือน้ำมันเครื่องบินนะครับนะ อันต่อไปครับหยาบมาหน่อยก็คือน้ำมันดีเซลนะครับช่วงระหว่างสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยสิบก็จะเป็นรถบรรทุกใหญ่ๆนะครับหรือรถบิ๊กอัพนะครับส่วนน้ำมันเบนซินนะครับก็เป็นรถเก๋งนะครับ หรือพวกน้ำมันอะไรก็ได้แต่นะครับเครื่องจักรที่ใช้น้ำมันดีเซลนะฮะ อันต่อไปครับ ถ้าสามร้อยห้าสิบองศาเนี่ยนะครับ สามร้อยสิบองศา อ่าก็ใช้กับเรือนะครับนะเป็นน้ำมันเตาอะไรประมาณนี้นะครับนะ ใช้กับขนส่งอุตสาหกรรมนี่จะจะเข้มข้นหน่อยนะครับมีความหนืดมากหน่อยนะครับหนืดกว่าน้ำมันเรือนะครับสามร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยก็เป็นพวกน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันหล่อลื่นเช่นพวกอะไรครับลูกน้ำมันเครื่อง นะครับน้ำมันเครื่อง ก็มีหลายเกรดเนาะน้ำมันเครื่องก็แล้วอยู่กับความเข้มข้นนะครับ ความหนืดนะฮะ ก็รถยี่ห้อแต่ละยี่ห้อนะครับใช้ในฤดูหนาว นะครับฤดูร้อนนะครับประเทศที่ร้อนประเทศที่หนาวก็ใช้ เอส เอ อี เขาเรียกว่าความค่าความหนืดต่างกันนะครับส่วนกากมันครับนะกากมันเนี่ยนะครับ กากมันก็คือ เอาไปทำสร้างถนนยางมะตอยเนาะนะครับจะได้ยางมะตอยหรือบิทูมินนะครับนะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการ กลั่นน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะครับครูจะ ขออนุญาตเสนออย่างนี้นะครับ จากน้ำมันดิบผ่านความร้อนนะครับปื๊ดไอตัวที่เป็น บนสุดเนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นบนสุดเนี่ย ก็จะกลายเป็นพวกแก๊สหุงต้ม อันนี้ ก็เป็นพวกน้ำมันนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆจากบนลงล่างนะครับเป็นน้ำมันอันนี้น้ำมันอะไรลูกพวกเบนซินนะครับพวกเบนซิน พวกน้ำมันเบนซินจดไว้ด้วยอ่าเบนซินนะครับ อ่าต่อจากนั้นก็เป็นพวกอะไรครับ สารเคมีพลาสติกแล้วก็น้ำมันก๊าซใช้กับเครื่องบินเนาะนะครับแล้วก็ดีเซลใช้กับรถบรรทุกใหญ่ๆรถปิกอัพรถไฟอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อ่าถ้าเรียกน้ำมันเตาเนาะใช้กับเรือนะครับ นะแล้วก็จะเป็นส่วนของน้ำมันหล่อลื่นนะครับก็เป็นพวกน้ำมันอ่า เครื่องต่างๆนะครับสำหรับรถยนต์มอเตอร์ไซค์แล้วก็แล้วแต่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เอาทิ้งนะครับกลายเป็นอันนี้เป็นยางมะตอย นะครับใช้อะไรใช้ลาดถนนนะครับถามว่าทาหลังคาบ้านก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ไม่มีใครอยากมาต่อยทานะครับ แผนผังตรงนี้นักเรียนก็จดดูนะครับอันนี้ก็เป็นการการทำสัดส่วนนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เฉยๆนะฮะแต่ต้องจดนะ มาดูตัวทำละลายและตัวถูกละลายในสถานะเดียวกันนะครับ ตัวทำละลายและตัวถูกละลายในสถานะเดียวกันเนี่ยนะครับ นิโครมนะดูนิโครม นิโครมกับทองเหลืองนะฮะนิโครมนี้มีอะไรครับนิโครมก็มีสถานะเป็นของแข็ง นะครับนิโครมนะเป็นของแข็งนะทองเหลืองก็เป็นของแข็ง แต่ว่าธาตุที่เป็นส่วนประกอบนิโครมเกิดจากนิกเกิลเจ็ดสิบโครเมียมสามสิบ เพราะฉะนั้นตัวทำละลายคืออะไรครับตัวทำละลายก็คือสารเดียวกันที่มากกว่านะฮะตัวทำละลายก็คืออะไรลูกตัวทำที่มากกว่าคือนิกเกิลนะครับนิกเกิล นะครับตัวละลายหรือตัวถูกละลายก็เป็นโครเมียมอันนี้คือฐานะเดียวกันนะครับโครเมียม อันที่สองตัวทำก็คือทองแดงนะครับทองแดงตัวถูกคือสังกะสีครับ อาจจะมีเสียงรถตุ๊กๆมาขนของนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือลักษณะอันไหนมาก อันนั้นเป็นตัวทำอันไหนน้อย อันนั้นเป็นตัวถูกนะครับ ถูกทำหรือถูกละลายนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ถ้าเป็นสถานะเดียวกันจะเป็นยังไงครับ เมื่อสักครู่นะครับ เป็นสถานะเดียวกันต่อไปครับ มีอะไรอีกครับ มีนาค ฟิว อีพวกนี้สถานะเป็นของแข็งหมดเลยนะครับ ด้านขวาก็เป็นของแข็งนะครับ นี่ก็ของแข็งกับแข็งหมดเลย งั้นตัวทำละลายคืออะไรครับ ตัวทำละลายก็คืออันนี้ก็เป็นทองแดง ทองแดงมากสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นบิสมัทนะครับ บิสมัท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวละลายหรือตัวถูกละลายก็เป็นทองคำ ทองคำ เงินอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่วแล้วก็ดีบุกนะครับ อันนี้ก็จดไปตามนี้ วันนี้ก็เข้าใจแค่ concept นะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปตัวทำลายที่อยู่ในสารเดียวกันอีกนะครับนะ ทิงเจอร์ไอโอดีนอ่าเรามาดูหน่อยทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ยนะครับที่ใส่แผลนะครับมีฐานะเป็นของเหลว ก็เกิดจากไอโอดีนกับแอลกอฮอล์นะครับนักเรียนลองตอบครูซิว่าอันไหนครับที่เป็นตัวทำอันไหนที่เป็นตัวถูกนะครับ อันที่สองคือแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ ทิงเจอร์นี้จะเป็นตัวใช้สำหรับล้างแผลเหมือนกันนะครับเป็นของเหลวนะครับเกิดจากเอทิลแอลกอฮอล์กับน้ำอ่าเรามาดูว่าตัวไหนเป็นตัวทำตัวมากสุดเป็นตัวทำนะครับอันนี้ก็เอทิลนะครับเอทิลแอลกอฮอล์เอทิลแอลกอฮอล์นะครับเพราะมากกว่านะครับแล้วก็ไอโอดีนนะครับไอโอดีนนะครับส่วนอันนี้นะฮะตัวที่มากกว่าคืออะไรครับเอทิลนะครับก็เป็นเอทิลอีกแหละเอทิลแอลกอฮอล์จุดแล้วส่งครูด้วยนะส่วนตัวถูกละลายหรือตัวละลายก็เป็นน้ำนะครับอันนี้คืออยู่ในสถานะเดียวกันนั่นคือยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นนะครับอ่าอีกนะครับอากาศมีสมบัติเป็นอะไรครับแก๊สแก๊สหุงต้มก็เป็นแก๊สโอ้โหเยอะเลยอากาศเรานะฮะตัวทำอะไรคือตัวที่มากที่สุดคือไนโตรเจนนะครับนะแล้วก็ที่เหลือคืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้อื่นๆทั้งหมดเลยนะครับส่วนแก๊สหุงต้มก็ประกอบไปด้วยประมาณนี้ก็จะได้ในไม่สุดครับก็คือน่าจะเป็นโพรเพนเป็นตัวทำอะไรเพราะมากกว่าเขามีสถานะเป็นแก๊สตัวลายก็คือบิวทีนแล้วก็อื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้นักเรียนก็ stop วิดีโอแล้วก็จดลงสมุดส่งครูนะวันนี้นะนะครับโอเคอากาศเนี่ยนะฮะทำไมไนโตรเจนเป็นตัวทำละลายล่ะครับเพราะไนโตรเจนมีปริมาณมากอื่นๆก็เป็นตัวถูกเพราะน้อยกว่านะครับ สมบัติของสารละลายนะครับ นะเราจะแค่นี้แหละสมบัติของสารละลายนะครับ มีสารบริสุทธิ์กับสารละลาย ถ้าสมบัติของสารละลายนะครับเราเช็คไปที่จุดเดือดของเขานะครับ จุดเดือดของสารละลายเนี่ย นะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ นะครับแต่จุดเดือดของสารบริสุทธิ์มันก็จะขึ้นไปก่อน พอมันเดือดปั๊บถึงจุดเดือดปุ๊บมันจะค่อนข้างจะคงที่อันนี้คือความแตกต่างนะครับ เกี่ยวกับจุดเดือดนะครับ เพราะฉะนั้นสมบัติของสารละลายคือนะฮะมีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดไม่คงที่ ขึ้นอยู่กับปริมาณสารที่ละลายรวมกันอยู่นะครับไม่คงที่นะครับ นี่ก็คือสมบัติข้อที่หนึ่งนะครับของสารละลายนะครับมีจุดเดือดที่ค่อนข้างจะไม่คงที่นะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับสมบัติข้อที่สองนะครับ สารละลายมีจุดเดือดสูงกว่าสารบริสุทธิ์ ที่เป็นตัวทำละลายนะครับสารละลายมีจุดเดือดสูงกว่าสารบริสุทธิ์ที่เป็นตัวทำละลายนะครับ จุดเดือดนะฮะ โอเคนะครับงั้นตัวสาร ดูดีนะฮะสารละลายมีจุดเดือดสูงกว่าสารบริสุทธิ์ที่เป็นตัวทำละลายนะครับจุดเดือดสูงกว่านะครับเนี่ย นะฮะ เช่นน้ำเกลือจะมีจุดเดือดสูงกว่าน้ำบริสุทธิ์ เพราะว่าน้ำเป็นตัวทำละลายอันนี้ชัดเจนนะครับ สารละลายที่มีจุดหลอมเหลว สารละลายมีจุดหลอมเหลวลดต่ำกว่า ตัวทำละลายบริสุทธิ์นะครับเช่นน้ำเกลือ มีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าน้ำนะครับ น้ำเกลือมีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าน้ำนะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างจุดเดือดกับจุดหลอมเหลวนะครับนะต้องแยกให้ออกนะครับ อ่าแล้วก็ดูตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือพูดถึงสารละลายถ้าเป็นจุดเดือดจะสูงกว่าแต่ถ้าเป็น จุดหลอมเหลวนั้นจะอยู่ต่ำกว่านะครับ อ่านักการก็มาทำงานนะครับนะ แผ่นเสียงก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะลูกนะนะครับไปละ ต่อไปสมบัติข้อที่สี่นะฮะและข้อที่ห้านะครับ มีช่วงของการหลอมเหลวกว้างนะครับมีช่วงของการหลอมเหลวกว้างนะฮะสารละลายมีช่วงของการหลอมเหลวกว้างนะครับ อันที่ห้าคือตัวละลายสามารถแยกออกจากตัวทำละลายได้เช่นการระเหยการระเหิดนะฮะ เช่นเรามี น้ำเกลือเนี่ยจะแยกเกลือกับน้ำออกจากกันเนี่ยต้องใช้ระบบการระเหยแห้งการระเหยแห้งคือยังไงฮะก็คือเอาไป น้ำเกลือไปต้มก็ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือ น้ำก็ระเหยขึ้นไปนะครับส่วนเราก็จะได้เกลือที่ที่ที่ตรงก้นภาชนะเนาะอืมนะครับหรืออาจจะเป็นพวกน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเกิดจากการระเหิดก็ได้นะครับนะการระเหิดคืออะไรเรียนไปแล้วนะครับการระเหิดก็คือ อันเนี้ยการระเหิดนะเปลี่ยนสถานะเป็นการเปลี่ยนสถานะ จากของแข็งอันนี้เรียนไปแล้วนะครับเป็นอะไรครับเป็นแก๊สนะครับเป็นสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สนะฮะ โอเคนะครับพอเราก็ stop วิดีโอครูใช้เวลาสอนประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่พวกเราเนี่ย เรียนไปสองชั่วโมงนะครับถึงกว่าจะเสร็จนะฮะ การทำไอติมน่ากินไหม ก็สมบัติในการละลายของสารนะครับอันนี้ไม่ต้องจดนะลูกนะให้ดู อ่า เดี๋ยวดูกัน ปัจจัย นะครับปัจจัยที่มีผลต่อการละลายของสารนะครับ สารจะละลายมากหรือละลายน้อยมันมีปัจจัยดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่งก็คือชนิดของตัวทำละลาย ตัวทำละลายต่างชนิดกันเมื่อนำไปละลาย ตัวทำละลายต่างชนิดกัน เมื่อนำไปละลายตัวละลายชนิดเดียวกันนะครับ จะมีความสามารถในการละลายที่ต่างกันเช่น น้ำตาลละลาย ได้มากในน้ำ แต่น้ำตาลจะละลายได้น้อยในน้ำมันนะครับ อันนี้คือปัจจัยนะครับชนิดฉะนั้นง่ายๆคือขึ้นอยู่กับชนิดของตัวละลายนั่นเองนะครับ อันที่สองปัจจัยที่มีผลอันที่สองชนิดของตัวละลายหรือตัวถูกละลายนะครับ นะ ตัวละลายต่างชนิดกันเมื่อนำไปละลาย แต่ตัวละลายชิ้นเดียวกันเนี่ยความสามารถในการละลายก็ต่างกันนะครับเช่นโซเดียมคลอไรด์โซเดียมคลอไรด์คือเกลือละลายในน้ำได้มากกว่าโพแทสเซียมเปอร์มังกาเนตนะครับ ด่างทับทิมนะครับ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับชนิดของตัวทำ อันที่สองก็คือชนิดของตัวถูกละลายหรือตัวละลายนะครับหรือปัจจัยอะไรครับปัจจัยอุณหภูมิลูก นะครับ อุณหภูมิมีผลต่อ การละลายของสารเมื่ออุณหภูมิต่างกัน สภาพการละลายของสารแต่ละก็ต่างกันนะครับนะ ที่ง่ายก็คือ ถ้าอุณหภูมิสูงเป็นไงครับอุณหภูมิสูงผลก็คือละลายได้เป็นไงลูกละลายได้มาก ส่วนอุณหภูมิต่ำ ละลาย ได้น้อย นะครับอุณหภูมิต่ำละลายได้น้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยมีอะไรอีกนะดูให้ดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องดูนะครับการละลายนะ สภาพในการละลายได้เป็นกรัมนะครับอุณหภูมิก็ต่างกันนะลูกอ่า นะครับจากอุณหภูมิเท่าไหร่ลูกยี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อยดูโซเดียมคลอไรด์เกลือนะครับ ยี่สิบก็จะการละลายจะเพิ่มขึ้นนะครับนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น การละลายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยอุณหภูมิสูงขึ้นการละลายก็เกิดขึ้นได้ดีนะครับ นี่คือการละลายนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ มาดูที่การตกผลึก นะครับ การตกผลึกเป็นการแยกสารละลายออกจากสารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงนะครับ เมื่ออุณหภูมิลดลงความสามารถในการละลายจะลดลงโดยตัวทำละลายที่มีมากเกินไป พอจะแยกออกจากสารละลายที่เป็นของแข็งที่มีรูปทรงเรขาคณิตเรียกว่าผลึก เมื่อเกิดการตกผลึกในภาชนะจะประกอบด้วยสารละลายอิ่มตัวและผลึกนะครับ นั้นสารละลายอิ่มตัวคืออะไรครับ สารละลายอิ่มตัวคือสารละลายที่มีตัวละลายนะครับ อยู่ในปริมาณที่มากจนไม่สามารถละลายได้อีกที่อุณหภูมิหนึ่งนะฮะหมายความว่า ถ้าเราต้องการผลึกตรงนี้นะครับ เช่นเกลือก็ สารละลายอิ่มตัวคือถ้าเราเอาเกลือใส่น้ำก็ละลายไปเรื่อยคนไปเรื่อยเนาะ มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับนะที่ใส่เกลือไป คนยังไงมันก็ไม่ ไม่ละลาย นะครับเขาเรียกตรงนี้ว่าเป็นมันอิ่มตัวเนาะมันไม่สามารถละลายได้อีกก็เหมือนคนเราอิ่มมันลูกไม่สามารถกินได้อีกมันสารละลายอิ่มตัวคือ นะครับสารที่ไม่สามารถละลายได้อีกนะครับเพิ่มได้อีกแม้แต่นิดเดียวก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าการตกผลึกนี่ก็คือเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับเอาไฟใส่เข้าไปอุณหภูมิสูงเข้าไปพอละลายปุ๊บพอมันเย็นปุ๊บมันก็กลายตกผลึกออกมานะครับนะเดี๋ยวจะพาพวกเรา ทำวิธีการตกผลึกนะครับ หลัก การแยกสารโดยวิธีการตกผลึกมีดังต่อไปนี้นะฮะหนึ่ง การแยกสารผสมจะใช้วิธีเตรียมสารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงนะครับอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงเลยนะ แล้วลดอุณหภูมิลงตัวละลายที่มีอยู่จำนวนมากเกินความสามารถในการละลายได้ ในสารละลายนั้นจะแยกออกจากสารละลายเป็นรูปผลึก สอง สารที่ละลายแล้วถึงจุดอิ่มตัว ก่อนจะแยกตัวก่อน เมื่อลดอุณหภูมิหรือ เมื่อน้ำระเหยไปนะครับมีสองอย่างคือลดหรือน้ำระเหยไปก็ได้นะครับ <coughs> โอเคนะฮะ สำหรับ วันนี้สองชั่วโมงเอาแค่ตรงนี้พอนะครับเอาแค่ตรงนี้พอการตกผลึกนะครับอขอทบทวนนะครับนะสารละลายก็คือประกอบด้วยสารสองชนิดขึ้นไปมารวมกันนะครับแล้วก็ไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีซึ่งกันและกันนะครับ สารที่ ถ้ามีฐานะเดียวกันเนาะสารละลายที่มีสถานะเดียวกันเนี่ยตัวที่มากกว่าจะเป็นตัวทำตัวที่มีน้อยกว่าจะเป็นตัวถูก สารละลายต่างชนิดกันนะครับ นะเช่นของแข็งกับของเหลวอย่างเงี้ยเนาะนะครับ ของแข็งของเหลวก็คือของเหลวนะครับเป็นตัวทำนะ ถึงแม้ว่าจะมีปริมาณน้อยกว่าก็ตามเป็นตัวทำเสมอนะครับ หรือคิดง่ายตัวทำก็คือตัวที่มีสถานะนะครับเดียวกับสารละลายนั่นเองนะครับเช่นน้ำเกลือ น้ำเกลือนี่จะเป็นฐานะเป็นของเหลวนะครับ เกิดจากเกลือกับน้ำน้ำมีสถานะเดียวกับสารละลายเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยจะเป็นตัวทำนะครับ ส่วนสถานะต่างจากสารละลายก็จะเป็นตัวถูกละลายนะครับอ่าวันนี้เอาแค่นี้จดลงในสมุดแล้วก็ส่งครูด้วยนะครับ นะโอเคครับ สวัสดีครับ ครูพูดนิดเดียวแกต้องจดอย่างเยอะเลยนะนะฮะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นม สอง เทอมที่หนึ่งนะครับ เขียนเลยว่าวิทย์ม สอง นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ